ไม่มีใคร ระงับความโกรธของเราได้ นอกจากตัว ของเราเอง สวัสดีค่ะ ไม่มีใครนะคะจะสามารถระงับความโกรธในตัวเราได้ นอกจากตัวเราเอง แม้กระทั่งที่เราอารมณ์แบบทำลายนะคะทำลายล้างอย่างเงี้ยทำลายข้าวของ แล้วก็มีคนมายึดมา ดึงเราไว้ไม่ให้ทำลายข้าวของ แต่อารมณ์ความโกรธมันก็ยังอยู่กับเราใช่ไหม เพราะฉะนั้น แม่นายเจี๊ยบก็เลย ได้ทบทวนบางอย่างว่า ไม่มีใครสามารถที่จะระงับความโกรธโทสะของตัวเราเองได้ นอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้น การรับรู้หรือการควบคุม ไม่ให้เราโกรธหรือการรู้เท่าทัน สิ่งที่เราคิดและเราโกรธแล้วเราจะควบคุม อย่างไรให้เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีอยู่ใน คลื่นที่พลังงานที่เราอะไม่ได้เป็นพลังงานขั้วลบ ก็คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นการฝึกรู้ <laughs> การฝึกรู้การตามให้รู้ ว่าเรา โกรธโมโหแล้วเราจะควบคุมอย่างไรคือตัวเรา มนุษย์ เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึกค่ะใหม่ๆเราอาจ จะยังไม่ค่อยตามไม่ทันเนาะแต่ถ้าเกิดเราฝึกไปในระยะหนึ่งนะคะ เราก็จะตามเราทันว่าเราโกรธนะ แล้วเราโกรธแล้ว อารมณ์นั้นนะมันอยู่แบบไหนมันอยู่ยังไงใจเราโอ้โหอารมณ์โกรธเห็นไหมหัวใจเต้นแรง หงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเราตามทันนะคะเพราะว่าเรารู้จักเฮ้ยอารมณ์เนี้ยอารมณ์โกรธเห็นไหมเราจะรู้แล้วเราจะแยกแยะเฮ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสเฮ้ยหัวเราะร่าเริงอันเนี้ย อารมณ์มีความสุขเพราะฉะนั้นเราตามให้ทันตามให้ทันแล้วก็ควบคุม เราเป็นคนควบคุมความโกรธนั้นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้น เรา ต้องควบคุมให้เราอะอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีมีความสุขให้ได้ค่ะ พลังงานคลื่นพลังงานที่ดีมีความสุขมันจะทำให้เรามีพลังงานชีวิตที่ดีค่ะ เราเป็นคนควบคุมตัวเราเองนะคะไม่ให้โกรธไม่ให้เกิดพลังงานที่มัน เป็นพลังงานที่มันแย่พลังงานต่ำๆอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นผู้ควบคุมความโกรธค่ะ ขอบคุณค่ะ